สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้พามาบ้านย่าแล้วจ้ะ มาเก็บสตรอเบอรี่ให้ย่า เก็บแล้วแล้วล่ะ บัดนี้ก็จะพาไปเก็บบักยมฝรั่งนะจ๊ะ ไปเบิ่งกันเนาะว่าบักยมฝรั่งมันเป็นจั่งใด หรือว่าต้นภาษาเยอรมันเขาเอิ้น Stachelbeere อันนี้ก็สตรอเบอรี่ย่าจะไปเก็บมาเมื่อกี้ ลูกน้อยหน่อย ต้นมันเฒ่าแล้วเนาะ ดอกไม้บ้านย่าก็กำลังงามเนาะจ้ะ กำลังบาน กุหลาบขาว ตอนนี้เด็กน้อยบ่อยู่นะ เด็กน้อยไปกับย่า ไปรดน้ำดอกไม้ให้ปู่ว่าซั่น พากันไปป่าช้า บักเขือเทศมาปลูกไว้จักสิเป็นจั่งใด มันฝรั่งก็ขึ้นแล้วจ้ะ ย่าก็เฮ็ดคูให้เรียบร้อยแล้ว เราก็สิเอาต้นไอ้คะน้าใบหยักมาปลูกให้เลานำ ปลูกไว้ให้เจ้าของกินนำแหละ ปลูกไว้หม้องนี้เนาะ ตรงที่บักถั่วมันบ่ขึ้นนี่ ไปพี่น้องไปกันพุ่น ต้นบักยมฝรั่งอยู่พี่ นี่เบิ่งหน่วยเป็นใด พอดีกินแล้วเด้อพี่น้อง ซิมเบิ่งแล้วเมื่อกี้ ส้มส้ม จะสิไปเก็บทางพุ่นเนาะ มันยังหน่วยงาม หนามนะพี่น้อง ต้นนี้ มันมีหนาม ย่าว่าสิฟันทิ้งว่าซั่น ก็สิมาอั่น เอาไปปลูกไว้ในสวนพุ่นอยู่ มาเก็บกันเด้อจ้ะเด้อ เก็บหมากอันนี้ก็ระวังอย่างเดียว ระวังหนาม ต้นเขามีหนาม ฝรั่งเขาบ่กินนะหมากดิบ เขากินแต่หมากสุก เออ โอ้ย กินยาก ไปเฮ็ดพริกเกลือ แล้วก็เอาลงลอยเนาะ โอ้ย ตักกินซดเอาคือสิแซ่บ บ่ได้พาเก็บอันนั้น บ่ได้พาเก็บสตรอเบอรี่เนาะ จะฟ้าวเก็บ นี่ อืม นี่ เบิ่งน้ำพี่น้อง ปานน้ำแทง เนาะ ยาวยาว มีแต่หน่วยงามๆ ค่อยๆเก็บเอา อ้ายกับน้องเพิ่นเอิ้นกัน เล่นนาดว่าซั่น ไปป่าช้ากับย่าบ่ไปหาปู่ค่ะ ไปรดน้ำต้นดอกไม้ อากาศมันร้อน เพิ่นก็เลย ไปรด ไคอยู่มันบ่ไกลบ้าน อื้อหือ เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ๋ย ดกขนาดใด นี่ล่ะบักยมฝรั่งที่คนไทยเอิ้น ส้มดีขนาด เบิ่งพี่น้องสิฟังเสียงที่กินให้ อืม ได้พริกเกลือ คือสิแซ่บ น้ำลายเหี่ย จะบ่ขี้แตกค่ะบ่ล่ะบัดนี้ อืม กำลังส้มพอดีกิน อืม พู้นน่ะ ดกคักดกแน่ เอ๊ะ โอ้ย กำโยโย่แล้วหูดเอา อืม เฮ้ย มันหนักหน่วยมันพู้นน่ะ ก็กองลงกองลง อืม สะออน สะออนคัก อืม อืม เนาะพี่น้อง เมื่อก่อนนี่แม่น แฟนมาคนเดียว มาเบิ่งย่าแล้วก็มาเก็บสตรอเบอรี่ให้ย่า มื้อนี้ก็เลยบอกเขาว่า ฉันไปนำเด้อว่าซั่น ได้โอกาสมาพ้อบักยม ใหญ่พอดี พอดีส้ม อืม อืม สะอ่อน เออ โอ้ย หนามแทงพุง หนามแทงขี้โผ เออ เสียหม้องเดียวนี่ล่ะมีหนาม อืม ถ้าบ่มีหนามนี่สิคืออยู่ กินง่าย แต่ว่าถ้าสมมติว่าหน่วยสุกเขาแล้วเม็ดเขาจะแข็งเนาะ เม็ดแข็งแข็ง อืม สะอ่อน อยากเก็บ หน่วยน้อยๆยำเปาะๆ เบิ่งสิคือหน่วยองุ่นเนาะพี่น้อง แต่ว่า บ่แม่นองุ่นเด้อเด้อ บักยมฝรั่งค่ะ เนาะ อืม ได้แล้วพี่น้อง พอแล้ว มื้อหน้ามาเก็บใหม่ หมากอันนี้ก็ยังบ่ทันได้แดงเนาะ เคอเรน หรือว่าต้นโยฮันเนสแบร์ แดงยังบ่หลาย ปีนี้บ่ค่อยหลาย เป็นหน่อยๆ ต้นอันรูบับ ก็แก่แล้ว แก่แล้ว แก่แล้ว เสียดายสวนหญ้าทางนี้บ่ได้เฮ็ดอิหยัง ปล่อยไปซื่อๆ ดอกไม้ก็กำลังสิบาน มีแต่เรามาเสียหญ้าถิ้มไว้ บัดนี้ก็สิปลูกผักแล้วพี่น้อง มีสลัดกับต้นไอ้นี่ คลิปนี้จะไว้ส่ำนี้สะพอไม่คลิปหน้าแล้วขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะจ๊ะ บ๊ายบาย